ครับสวัสดีครับ คลิปนี้กับพาพี่น้องมาขาย บักเงาะนะครับริมทางริมถนน นะครับ มื่อนี้ก็จอดอยู่หม่องเก่า นะครับจากคลิปที่แล้ว มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับมื้อนี้เราได้เงาะจากร้าน รอบก่อนเราได้จากร้านโชคทิพรัตน์นะครับรอบนี้ได้จาก ร้านสำเนียงนะครับอยู่ที่ตลาดเมืองทองอุดรนะครับที่เก่าที่เดิมละนะครับแต่ว่า ได้เงาะจากคนละร้าน นะครับ ร้านสำเนียงนี่ แดงดีนะครับแดงดีกว่ารอบที่แล้วอีก ถือว่าสวยงามมาก นะครับ ราคาก็ยังสูงอยู่นะครับที่ตลาดเมืองทองอุดร25 บาท นะครับแต่กับพ่อที่จะเฮ็ดเป็น3 โล 100ได้อยู่นะครับ ก็ยังเน้นการขายแบบเก่านะครับนั่นก็คือ เฮ็ดเป็นถุงนะครับถุงละ100นะครับ ทำเป็นถุงถุงละ100มื้อนี้ได้มาทั้งเบิด20ลังนะครับกะว่าจะขาย2มื้อนะครับก็เลย เตรียมของประมาณนี้นะครับ20ลัง นะครับผม อยากมีพี่น้องถามเข้ามาอยู่เนาะว่าบักเงาะเขาเจ้าใส่จักโลนะครับ18กิโล นะครับก็จะถูกลังอยู่450นะครับ20ลังก็ใส่ทุนอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่กำลังมองหาผลไม้ในช่วงนี้ถ้าบ่อยากขายทุเรียนก็จะแม่น จะเริ่มฤดูกาลของการขายเงาะแล้วนะครับ จะเริ่มขายกันได้แล้วนะครับราคาประมาณ25 บาทนี่คือว่าขายได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็นเงาะโรงเรียน นะครับราคาลงมาจาก ตอนนี้30ถ้าลงมาเป็น25 บาทเราก็สามารถเอาเงาะโรงเรียนมาเฮ็ด3 โล 100ได้คือกัน นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับอัปเดต นะครับร้านของทีมงานพรมแดงเฮาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่าตอนนี้ขายหยัง นะครับ ตอนนี้ก็ขายเป็น เงาะนะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปต่อไปนะครับฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ